ทุกคนวันนี้นะคะ คุณหนูเบสนะคะเขาก็ไปที่ม.กรุงเทพนะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่น้องเรียนอยู่นั่นเอง แล้วคุณพี่ตงตงก็ไปเป็นเพื่อนค่ะ คู่นี้เนี่ยตัวติดกันทุกที่ทุกเวลาจริงๆเลยนะ คือน้องอยู่ไหนพี่อยู่นั่นจริงๆเลยอะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะแอบห่วงน้องหนักมาก แถมยังมีดุด้วยนะ พี่ตงเขาดุแบบนี้หนูเบสไหวไหมคะลูก
คุมเด็กนักศึกษาครับ เดี๋ยวเด็กดื้อ เดี๋ยวเด็กดื้อ
โอ้ยคิดถึงมหาลัย
คิดถึงทำไม คิดถึงทำไมคิดถึงทำไม
อ่ะไหนๆพี่ตงตงเขาก็ทั้งดุทั้งห่วงแบบนี้นะ น้องเบสก็ไปไหนไม่ได้แล้วแหละ ดังนั้นนะคะ น้องก็เลยแบบเอาอย่างนี้แล้วกัน ร่ายมนต์ซะเลย ท่องคาถาร่ายมนต์นะคะ อมรักรักกูหลงกูซะเลย
โอมสระอะสระอาสระแอสระแอสระอูสระอูโอมรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูโอมลงหลุลงลูลงหลุลงลูลงหลุลงลูโอมปาปังปาปูยำปาปูยำปูทะเลโอมสระนังสระเนบังไอเบดาเจอละเขาโอมมีสองเรานั้นรักกัน โอมมีเธอรักฉันคนเดียวโอมเพียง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 ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องคาถา จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เธอมาเป็นของฉัน
เป็นไงล่ะคะพี่ตงตงดุนักใช่ไหมเจอน้องเบสไล่คาถาใส่เลยนะคะ ทีเนี้ยก็รักกูหลงกูไปไหนไม่ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง GossipNoisy ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ